มันมีเพียงแค่ สามพัน คันทั่วโลกเท่านั้น เป็นสีที่ไม่เคยนำมาใช้กับ Mini มาก่อน แหมถ้าเบาขนาดนี้ผมยกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กันที่ Setpoint โชว์รูมรถนำเข้าสุดคูลย่านเหม่งจ๋าย กับผมทูที่แปลว่าสองอีกครั้งนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับรถที่เรียกว่า Hype และโหดที่สุดของ Mini กับเจ้า Mini John Cooper Works จี พี Generation ที่ สาม มันจะมีความพิเศษยังไงเนี่ยไปชมกันเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่า Setpoint ของเราเนี่ยเป็นโชว์รูมรถนำเข้าที่มีรถหลากหลายรุ่น และมีสต็อกมากที่สุด อย่างเจ้าคันนี้ครับเป็น Nissan จี ที อาร์ รุ่นที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งหายากมากๆ แต่ว่าโชว์รูมเราก็ยังมีนะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราไปดูดีกว่ากับเจ้า Mini จี พี ครับตามผมมาเลยครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก John Cooper Works นะครับผม John Cooper Works เนี่ยเป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยคุณลุงจอห์นคูเปอร์ ผู้ที่สร้างผลงานมาแล้วมากมายที่เป็นตำนานนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น เอฟ วัน นะครับที่กวาดรางวัลมาแล้วหลากหลายสนาม และนี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่สานต่อความสำเร็จของคุณลุงจอห์นคูเปอร์กับเจ้า Mini John Cooper Works จี พี Generation ที่ สาม ที่มีเพียงแค่ สามพัน คันในโลกเท่านั้นนะครับผม โดย Mini จี พี เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าผลิตมาแล้วถึง สาม Generation โดย Generation ที่หนึ่งเนี่ยผลิตขึ้นในปี สองพันหก และ Generation ที่ สอง ผลิตขึ้นในปี สองพันสิบสอง ครับผม และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับกับ Mini John Cooper Works จี พี Generation ที่ สาม ทีนี้เรามาเจาะกันดีกว่าว่าเขามีความ Hype ยังไงบ้าง เรามาดูความพิเศษของเจ้า Mini จี พี คันนี้เลยดีกว่าครับผม เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ Mini จี พี คันนี้เนี่ยจะใช้สี Racing Grey นะครับผม ซึ่งเป็นสีที่ไม่เคยนำมาใช้กับ Mini มาก่อน รวมถึงหลังคาและกระจกข้างที่เป็นสี Melting Silver นะครับผม มาดูด้านหน้าต่อครับผม ด้านหน้าของเจ้าคันนี้เนี่ย จะตัดขอบสีดำเงา โลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบรมดำนะครับทำให้ดูมีความดุดัน และดูเท่มากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับผมยังมีการตัดขอบในจุดต่างๆ ด้วยสีแดง Rosso Red นะครับผมทำให้เจ้า Mini จี พี คันนี้เนี่ยมีจุดเด่นและมีความสปอร์ตที่ลงตัวสุดๆเลยครับผม เรามาดูด้านข้างบ้างครับ เราจะเห็นว่าด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ตรงที่จะมี side skirt นะครับผมที่ออกแบบมาให้เข้ากับ จี พี คันนี้นะครับ โดยวัสดุจะเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ารถทุกคันนะครับจะมี serial number อยู่ตรงนี้ครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีเพียงแค่ สามพัน คันทั่วโลกเท่านั้น และในแต่ละคันน่ะ ก็จะมี serial number ที่ไม่เหมือนกันครับผม แล้วก็ด้านหลังครับผมก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมี side skirt ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ โดยการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นการรับลมจากด้านหน้าส่งต่อผ่านมาทางด้านหลัง เรามาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ จุดเด่นของข้างหลังเจ้า Mini จี พี คันนี้เนี่ยก็คือจะมีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ สอง ชั้น ที่ออกแบบมาเพื่อ จี พี คันนี้โดยเฉพาะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับผมจะมีสัญลักษณ์ จี พี อยู่ทั้งสองด้านครับ ไฟท้ายของเจ้า จี พี คันนี้นะครับผม ก็จะเป็นลาย Union Jack ที่เป็นจุดเด่นของรถ Mini Cooper ทุกคันจะต้องมีลายนี้นะครับผม แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับผม Setpoint ครับ โชว์รูมรถนำเข้าสุด cool อย่าลืมนะครับผม มาซูมใกล้ๆครับ เดี๋ยวไม่เห็น ลงมาด้านล่างครับผมกับ diffuser หลังที่มาพร้อมกับท่อคู่แบบ Sport Exhaust นะครับผมที่ผลิตจากโรงงาน เรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเจ้า Mini จี พี คันนี้เนี่ยเสียงเขาโหดขนาดไหน โหดใช่ไหมครับ ตลกมากมั้ง ผมล้อเล่นครับผม ทุกคนฟังเสียงท่อของเขาไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปครับผมผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกับขุมพลังที่ทำให้เจ้ารถคันนี้เนี่ยดุดันมากที่สุด เป็นไงครับผม เมื่อเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับฝาครอบตัวเครื่องนะครับ ที่สลักโลโก้ จี พี ซึ่งทำให้ยิ่งตอกย้ำว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เร็วและแรงสุดๆนะครับผม ซึ่งผมขอบอกได้เลยว่าเป็นมินิที่แรงที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เมื่อกี้ครับระหว่างที่ผมรีวิวเนี่ยผมแอบเห็นสาวสวยคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงโซฟา ผมอยากเชิญเขามาพูดคุยกับเครื่องยนต์คันนี้สักหน่อย มาชมกันครับ ขอเชิญหนะครับผม
ค่ะ คันนี้นะคะ
ยังไม่ได้ถาม ขอโทษครับขอโทษครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ twin turbo จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะคะ แปด speed แบบ Steptronic Sport ค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับซีรีส์ Mini จี พี ที่นำเกียร์อัตโนมัติมาใช้ค่ะ
โอเคครับพอครับเดี๋ยวจะแย่งซีนผมไปมากกว่านี้ครับผม ขอบคุณครับ และเจ้า Mini จี พี คันนี้นะครับผมใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าที่ทำแรงม้าได้ถึง สามร้อยหก แรงม้า รวมถึงเป็นรถที่มีแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จึงทำให้รถคันนี้ครับมีอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงแค่ ห้าจุดสอง วิเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมก็คือ top speed ของเจ้าคันนี้เนี่ยทำได้สูงสุดถึง สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเอาครับมากันกับอีกจุดหนึ่งของเจ้ารถ Mini จี พี คันนี้ครับผมนั่นคือ ล้อของเจ้า Mini จี พี คันนี้นะครับ จะเป็นล้อฟอร์ดขนาด สิบแปด นิ้วลาย จี พี ที่พิเศษเฉพาะสำหรับรุ่นนี้เท่านั้น ที่มาพร้อมกับปั๊มเบรกสีแดงแบบ สี่ pot พร้อมจานเบรกขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และช่วงล่างของเจ้า Mini จี พี คันนี้ครับผมถูกเซตโช้คเนี่ยให้ต่ำจาก John Cooper Works ทั่วไปเนี่ยถึง สิบ มิลลิเมตรทำให้ Center Gravity ของเขาเนี่ยมีความต่ำลง ซึ่งจะทำให้มีสมรรถนะในการเข้าโค้งที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ อ่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็พูดถึงภายนอกของเจ้า Mini จี พี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาดูที่ภายในดีกว่าว่าภายในของเจ้ารถคันนี้มันจะสวยขนาดไหน แต่อย่าลืมนะครับว่า Setpoint เราอ่ะเป็นโชว์รูมรถนำเข้าสุด cool เพราะฉะนั้นรถแต่ละคันของเราเนี่ยไม่ธรรมดาครับ แม้แต่การเข้าครับผมไปชมกันครับ ไปครับ เอาครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันที่ภายในของเจ้าตัว Mini จี พี แล้วนะครับผม ผมบอกครับว่าเจ้ารถ Mini จี พี คันนี้เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์ จี พี จาก Gen หนึ่ง และ Gen สอง อย่างเหนียวแน่นนะครับผม โดยตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมนั่งสบายมากเลย คงเป็นเพราะว่าเจ้ารถคันนี้ครับเขาใช้เป็นเบาะสปอร์ตที่เป็นระบบ manual นะครับ คือบางคนอาจจะคิดว่ารถสปอร์ตเนี่ยนั่งไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกลำบากหรือว่าปวดเมื่อยครับผม แต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกผมก็คือสบายมาก แล้วผมคิดว่า Mini จี พี คันนี้เป็นรถที่สามารถใช้เป็นรถ Daily Use ได้ครับผม แล้วก็ยังคงความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูกันที่พวงมาลัยตรงหน้าผมกันเลยดีกว่า ซึ่งพวงมาลัยของ Mini จี พี คันนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับผม ก็จะมีจุดกึ่งกลางตรงนี้ แล้วก็พวงมาลัยอันนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็จะมี paddle shift ตรงนี้นะครับผม ผลิตโดย ทรี ดี Print นะครับ ซึ่งผมลองสัมผัสดูแล้วเนี่ยดูค่อนข้างแข็งแรง และกระชับมือมาก ผมรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยคงจะมันมือน่าดูเลย ขยับเข้ามาหลังพวงมาลัยอีกนิดนะครับผมก็จะเจอหน้าปัดที่เป็นระบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งสามารถบอกถึงข้อมูลต่างๆในระหว่างที่ขับขี่นะครับผม โดยก็ยังคงเอกลักษณ์ของ จี พี อยู่ครับผม ให้ความสวยงามและความเท่ต่อมาครับด้านนี้ครับผมก็จะเป็นคอนโซลกลางนะครับผม จะเป็นเอกลักษณ์ของรถมินิที่ทุกคันจะต้องมีครับผมที่จะเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแอร์นะครับผม แอร์เนี่ยเขาจะใช้ระบบที่แบบแยกกันซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกันครับว่าเออของเดี๋ยวจะร้อนหรือเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รถคันนี้ครับก็ยังมีรูเสียบสายชาร์จนะครับผม พร้อมกับที่วางแก้วตรงนี้ต่อมาครับผมก็จะเป็นเกียร์อย่างที่ผมบอกไปว่า Mini จี พี คันนี้เนี่ยจะใช้เกียร์ที่เป็น แปด speed Steptronic นะครับผม ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เอามาใช้กับ จี พี ครั้งแรก แล้วก็ปุ่ม Start นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าสีของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับมินิคันอื่นนะครับผมก็จะเป็นสีแดงจะเป็นคอนเซปต์ของ จี พี ที่ยังดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมข้างๆผมเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับมัลติมีเดีย ซึ่งสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมแดชบอร์ดตรงนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกว่า Mini จี พี เนี่ยของ gen ที่สามเนี่ยผลิตมาเพียงแค่ สามพัน คันเท่านั้น ในแต่ละคันเนี่ยก็จะบอก serial number ครับ ก็ตรงแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน อ่าครับมาดูกันที่ข้างหลังกันบ้างนะครับผม คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยยังคงคอนเซปต์ gen หนึ่งและ gen สองอย่างที่ผมเคยบอกไป ก็คือเขาเนี่ยจะเอาเบาะแถวหลังออก เพื่อลดน้ำหนักลงและแทนที่ด้วย roll bar ซึ่งประโยชน์ของเขาเนี่ยคือการที่ ป้องกันการบิดตัวของตัวถัง เมื่อเวลารถเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ทั้งหมดทั้งมวลของชุดแต่ง จี พี คันนี้นะครับผมทำให้รถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมแหมถ้าเบาขนาดนี้ผมยกแล้วนะ เอาครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับการรีวิวเจ้า Mini John Cooper Works จี พี Generation สาม ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาชมกันได้ครับที่ Setpoint โชว์รูมรถนำเข้าสุดคูลครับผม คือเราอ่ะก็ไม่ได้มีแค่คันนี้ครับผมเราก็ยังมีรถอีกหลายคันเลยครับที่เจ๋ง แล้วก็ผมขอบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สั่งจองตอนนี้เนี่ยพลาดสุดๆครับกับเจ้า Mini จี พี คันนี้ แล้ว อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะรีวิวรถอะไรเนี่ยรอติดตามชมนะครับกับผม ทู ที่แปลว่าสองครับผมไปแล้วครับ
Make it clap.